สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ รับรถเข้าใหม่กลางดึกอีกแล้วนะ มืดอีกแล้วนะครับ แต่เราก็นำมาให้ดูให้ชมนะนี่นะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับ สวยมากนะ Toyota Hilux Revo นะครับ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.4 ปี 2017 เลยนะคันนี้ปี 2017 ราคา 300,000 นิดๆนะ 300,000 นิดๆเท่านั้นมาดูมาชมนะครับ มาเบิ้งนี่ไหมงามค่ะงามแน่อีพออีแม่นี่นะครับเพิ่งมาเลยเพิ่งเข้าจอดสดๆร้อนๆนะครับ สวยมากหน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีนะครับตอนนี้มืดนิดนึงนะแง้งไฟซอยก่อน <laughs> นะครับมาดูส่วนหน้าเลยเนี่ยฝากระโปรงเดิมนะครับ กระจังหน้าเดิมเป็นตัวโฉมรีโวนะรีโวปี 2017 นะครับ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สีสันรอบคันสวยเลยคันนี้ได้สีขาวนะ ใครหารีโวใช้งานอยู่มาเลยนะครับงามอีหลีคันนี้งามคักงามแน่เบิ่งเอานี่แม่ป๊าดขาวจูนพูนอยู่นี่โอ้ยแต่สะอ่อนนะครับเนี่ยยกสูงโรงงานแคปเปิดได้นะ ล้อแม็กนะครับเนี่ยล้อแม็กอย่างงามเลยนะล้อแม็กขอบ 20 นะตัวนี้ขอบ 20 สีดำนะพร้อมหล่อเลยคันนี้บอกเลยพร้อมหล่อนะครับนี่ Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้ Revo นะยกสูงโรงงาน ราคาเบาๆนะ 300,000 นิดๆเท่านั้น 300,000 นิดๆนะได้สภาพนี้เลยนะครับเนี่ยสภาพนี้พร้อมใช้งานนะครับนี่ไหมได้ล้อแม็กนี่ก็คุ้มแล้วนะครับนะได้สีขาวอีกต่างหากคันนี้นะเป็นรถบ้านนะบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับนะมาดูมาชมเราจะไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วนะครับเดี๋ยวสมาชิกเราบ่นนะ <laughs> เดี๋ยวโดนบ่นนะมาแต่ย้ำคำย้ำแรงนะครับพอดีเรา รถเราก็เพิ่งเข้ามานะครับรถมาถึงเราก็ให้ดูให้ชมพาดูพาชมก่อนใครเลยนะเผื่อมีคนใจร้อนใครใจร้อนนะครับนี่ เพราะว่าลูกค้าเราอยู่ต่างจังหวัดกันเยอะนะก็ให้ดูให้ชมเลยรถเข้าใหม่เราก็จัดให้เลยนะครับนี่มานะมาดูสภาพภายในเลยนะเบิ้งด้านนี่ป๊อนงามอีหลีคันนี้ครับบอกเลยสวยมากนะภายในดูนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าของเดิมนะครับดูลายผ้านะลายอยู่เดิมคงสภาพไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับดูตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยอยู่เดิมๆเลยนะครับเนี่ยนี่คือสภาพนะสภาพรถบ้านนะนี่มาสภาพนี้จริงๆสวยนะเบาะภายในเดิมนะครับดูเลขไมล์ก่อนเลยนี่นะนี่ไมล์แท้นะไมล์แท้160,000นะครับเนี่ยไมล์แท้160,000ปี 2017 นะ คอนโซลเดิมนะครับคันนี้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ Eco Mode Power Mode มีให้พร้อมเลย รีโวได้นี่รีโวได้อีพออีแม่ข่อยโอ้ยสะอ่อนนะครับงามอีหลีคันนี้แอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว J Plus นะครับ J Plus นะ มาต่อไปมาดู แผงประตูเดิมนะเนี่ยแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติมาดูเบาะแคบป๊อดนี่ไหมสะออนเบิ้ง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 มาเบิ้งน้ำกันนี่ไหมครับเนี่ยเบาะแคบเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีดำเนี่ยพลาสติกยังไม่ถือดากนะครับยังไม่มีดากมันนั่งอยู่เนี่ยนะเบิ้งเอาตึงเป๊ะเลยพลาสติกนะเนี่ยเบาะแคบยังไม่ได้ใช้งานเลยนะพนักพิงเดิมฝ้าเพดานเดิมสะอาดสวยงามนะครับระบบไฟฟ้าพูนะเบิ้งเอาหุงอึ้งตึงแจงจางปางอยู่อีฟอยแม่ไข่โอ้ยนี่ไหมน่ะได้สีขาวด้วยนะคันนี้ยกสูงโรงงานนะครับมาดูนี่ประตูแคบขวานะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบน็อตประตูขวานะประตูแคบเดิมนะครับไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนะดูเลยนี่ยูอิงติ้งนะครับเนี่ยน็อตประตูแคบนะ นี่นะครับให้ดูให้ชมแบบนี้เลยรถของเรานะครับมืดเราก็แย้งไฟไห่เบิ้ง <laughs> นะครับมาดูตรงนี้ขอบนะครับขอบประตูฝั่งขวาเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานนะนี่คมๆเลยนะครับสบายใจได้เนี่ยอยู่เดิมคงสภาพนะนี่นะครับไม่มีเฉียวไม่มีชนประตูขวานะครับนี่อยู่สภาพนี้สบายใจได้เลยนะ ต่อไปมาดูห้องเครื่องนะครับ ให้ดูให้ชมห้องเครื่องเดี๋ยวเราขอไปเร็วนิดหนึ่งนะมืดแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็อยากให้สมาชิกของเราได้ดูได้ชมนะรถเราเพิ่งรับตัวเข้ามานะเผื่อใครใจร้อนนะครับ มาดูห้องเครื่องนะนี่เป็นสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นะใสๆเลยเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะตัวนี้นะครับเครื่องแห้งนะเครื่องแห้งไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับอันนี้เรายังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้ล้างอย่างดีนะครับแต่เราให้ดูให้ชมก่อนเลยรถเราเพิ่งรับตัวเข้ามาเดี๋ยวล้างห้องเครื่องทำความสะอาดนี่จะใสกิ๊กเลยใสกว่านี้นะ อันนี้เครื่องเดิมแห้งๆนะครับมาดูส่วนหน้าหม้อน้ำเดิมเนี่ยดูเลยหม้อน้ำเนี่ยนะครับโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าบาร์โค้ดต่างๆอยู่เดิมคงสภาพนะคานหน้าเดิมนะครับเอามาดูฝั่งขวาเนี่ยสัญลักษณ์นะฝั่งขวาเนี่ยตัว R ของเดิมโรงงานนะครับคานหน้าฝั่งขวานะอะไรมาฝั่งนี้ผู้ช่วยนี่มาเนี่ยคานหน้านะครับคานหน้าเดิมนะฝั่งซ้ายตัว L ของเดิมโรงงานนี่นะครับ ดูขาไฟเนี่ยขาเนี่ยนะครับไฟหน้าสัญลักษณ์ตัวอักษรอยู่เดิมคงสภาพเลยคานหน้านะครับนี่ดูเม็ดอาร์คหน่อยนะครับนี่ฝั่งซ้ายนะเม็ดอาร์คเดิมนะครับนี่คานหน้ามาดูเพจ นี่เพจเดิมนะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะปี 2017 นะนี่ 17 แท้เลยนะครับ150 แรงม้ามาดูน็อตหน่อยนะครับตัวนี้ น็อตฝากระโปรงนะน็อตฝั่งซ้ายนะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับดูเลยนี่เราแจ้งเรารายงานข้อมูลแบบนี้นะเม็ดอาร์คฝากระโปรงเนี่ยของเดิมนะครับอยู่ในแอ่งตะอ้อแตะแอะเนี่ยนะครับของเดิมเนี่ยคมๆเลยสติ๊กเกอร์เดิมนะครับ ขอบตะเข็บรอยเย็บมาดูฝั่งขวานะ น็อตนะครับน็อตฝากระโปรงเนี่ยขวาซ้ายน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานดูโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าเนี่ยนะครับฝาเดิมฝาแท้ต้องมีโลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะสังเกตง่ายๆเลยนะครับแก้มขวาเดิมปั๊มเบรก ABS เบิ่งเอานี่มีให้พร้อมดูเครื่องทางนี้หน่อย เครื่องแห้งๆนะ เครื่องแห้งเลยไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเนี่ยเบิ่งกันคักๆแน่ๆจังซี่ละ ต่อไปบานนี่นะครับติดเครื่องเด้อติดเครื่องนะครับให้ฟังเสียงเครื่องยนต์รีโวต้องเหยียบคลัตช์นะเหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทนะครับ บางคนบิดกุญแจเลยเอ้ารถยนต์สตาร์ทไม่ติดไม่ใช่นะ พวกนะครับ สตาร์ทตึมสตาร์ทตึมมีพอไอ้แม่ป๋อนี่แม่ เครื่องแน่นๆเลยนะครับนี่สตาร์ทแล้วนะติดเครื่องแล้วนะครับ มาดู ดูเลยพูดนะ นี่ติดเครื่องเครื่องแน่นๆนะครับไม่มีเคกไม่มีสั่นนะครับมาดูตรวจสอบเครื่องยนต์ดูนี่ดึงแส้ขึ้นมาไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับรับประกันการันตีเครื่องดีมากคันนี้เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ300,000 นิดๆนะ300,000 นิดๆเท่านั้นเนี่ยได้รีโวนะครับ ตัวยกสูงนะตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับแคปเปิดได้ปี 2017 คุณได้เนี่ย มาดูตรงนี้นะครับ กระบะเนี่ยต้องดูนะรถกระบะต้องดูนะครับส่องเข้าไปเลยนี่เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะเนี่ยอยู่เดิมๆเลยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดดูนะนี่นะครับสบายใจเลยนะกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับนี่ส่วนนี้สำคัญมากดูส่องเข้าไปนี่เลขเชสซีเดิมคมกิ๊บเลยพูดนะครับเชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนไม่มีน้ำท่วม โอ้งามอีหลีครับเนี่ย มาดูล้อแม็กด้วยนะครับนี่ โชว์ล้อแม็กนะนี่แม็กขอบ20นะนี่ขอบ20สีดำสวยมากนะนี่นะครับขอบ20ซีรีส์265/50นะครับมีปียางไหม เดี๋ยวหาปียางให้ดูก่อนนะ บางยี่ห้ออาจจะไม่มีปียางนะครับแต่เราดูดอกยางนะดอกยางมัน 80% อยู่นะ 80% เลยใช้อีกเป็นปี ดูแชสซีฝั่งขวานะครับใต้ท้องพูนะเบื้องเอาแชสซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนเลยสวยมากสวยมาก งามคันเนี่ย การันตีให้เลยนะคุ้ม 300,000 นิดๆนะคันนี้ 300,000 นิดๆเท่านั้นนะครับราคาท้องตลาดอยู่เกือบ 400,000 นะ300,000 ไปปลายเลยตัว Prerunner ยกสูงโรงงานนะครับเนี่ยมาดูส่วนท้ายฝาท้ายเดิมกันชนท้ายมีให้พร้อมนะครับสวยสุดๆนี่รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะ มาดูแม็กไลเนอร์เลยเนี่ยกระบะแม็กไลเนอร์นะเบิ่งเอานี่ไหมเนี่ยออกจากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับเนี่ยอยู่เดิมคงสภาพนะแม็กไลเนอร์ดูเลยนะครับตาโลโก้เมืองเกื้องอยู่เนี่ยเบิ้งเด้อพูดนะครับ พื้นกระบะเนี่ยไม่มีแตกไม่มียุบเลยนะครับพื้นกระบะนะสวยมากไม่มีริ้วรอยเลยนะ ต่อไปมาดู ขอบกระบะนะครับ ขอบด้านขวาเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมอยู่ครบเลยมาดูเนี่ยสัญลักษณ์ตัว R ฝั่งขวาเนี่ยคมกิ๊บเลยนะครับฝาท้ายนะเนี่ยเม็ดอาร์คขอบนอกขอบในอยู่ครบฝาท้ายเนี่ยเดิมนะครับตัวนี้ดู นี่คือความเดิมนะครับเนี่ยให้ดูเลยนะจุดสำคัญสำคัญ มาดูฝั่งซ้ายนะครับนี่เบิ้งนี่ไหมเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับดูเลยน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดสัญลักษณ์ฝั่งซ้ายตัว L เนี่ยคมกิ๊บนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะฝาท้ายเดิมนะครับดูพื้นลอนกระบะหน่อยพูดอ่ะเบิ้งเขาสิไงให้เบิ้งโอ้ยพูดไหม ป๊าดงามอีเหลียเบิ้งเอาเบิ้งเอาพูดนะครับลอนกระบะล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดนะครับเงาอาดลาดอาดลาดป๊าดพูดนะ <laughs> เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับไม่มีซอดไม่มีทะลุเลยนะพื้นลอนกระบะนะ สวยคันนี้บอกเลยสวย 300,000 นิดๆนะครับราคาท้องตลาดอยู่ 300,000 กว่านะ3 ปลายๆเลยรีโวนะปี 17 นะครับเนี่ย ใต้ท้องนะครับดูเลยล้ออะไหล่มีให้พร้อมช่วงล่างดีเชสซีเดิมสวยเลยนะ เนี่ยคุ้มนะครับบอกเลยคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มนะโคตรคุ้มจริงๆ วัดตัวกันนะครับได้รีโวขับโกโก้เลยนะใครหารีโวใช้งานอยู่รีบมาเนี่ย300,000 นิดๆนะ300,000 นิดๆเท่านั้นจริงๆนะครับ มาดูขอบกระบะซ้ายเนี่ยดูนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับเนี่ยสบายใจได้นะ กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็จะมีงานเก็บสีนะเก็บสีมาเป็นบางชิ้นนะครับเราก็แจ้งเราก็รายงานให้ทราบนะ มาดูภายในฝั่งซ้ายนะครับ นี่เบิ่งเอาแผงประตูนะแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลดูเลยนี่แอร์แบ็กคู่ด้วยครับเนี่ยเบิ่งเอาเด้อนั่นนี่โฟกัสนิดนึงนะครับแอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะนี่ปี 17 นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด Eco Mode Power Mode มีให้พร้อมเบาะภายในสวยมากนะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าสีเทาของเดิมโรงงานดูลายผ้านะไม่มีริ้วรอยนะครับตะเข็บรอยเย็บเส้นด้ายอยู่เดิมคงสภาพไม่มีขาดไม่มีถลอกนะเบาะแคบสวยสุดๆยังบ่ถือดากอีหลีเนี่ยนะครับถ้าใครมาซื้อไปนะคันนี้ก็แสดงว่าเป็นเจ้าของคนแรกที่เอาดากมาถือเบาะ <laughs> เบิ่งเอานี่พูดนะครับพลาสติกตึงเป๊ะเลยนะพนักพิงเดิมนะครับมาดูนี่ ประตูแคปฝั่งซ้ายนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะนี่ตัวนี้นะครับน็อตนะน็อตเดิมนะเนี่ยประตูฝั่งซ้ายนะครับน็อตเดิมฝาประตูเดิมนะดูเลยนี่นะครับสวยมากคันนี้นะ งามอีหลีได้สีขาวนะครับเบิ่งเอาบานี่ พูดนะ มาดูขอบประตูนะครับนี่ขอบประตูซ้ายเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากดูเลยเนี่ยนะครับคมๆแบบนี้นะสบายใจได้ของเดิมนะเนี่ยรอยเว้ารอยบากพวกนี้นะครับอยู่เดิมคงสภาพเลย เนี่ยนะครับให้ดูอย่างนี้นะรายละเอียดรถนะครับอันนี้ก็จะมีเก็บสีงานสีมาเป็นบางชิ้นนะที่เจ้าของเดิมเก็บมานะครับอันนี้เราแจ้งเรารายงานนี่ขอบยางใส่คืนก่อนไม่เคยได้แกะเลยนะนี่ อ๋องามอีหลีคันนี้นะครับรีโวได้หนีพออีแม่รีโวรีโว ได้ ยกสูงโรงงานนะครับ ปี 2017 300,000 นิดๆ ราคาท้องตลาดอยู่ 3 ไปปลายๆเลยนะ 370,000 380,000นะครับ แต่ตัวนี้เราขายแค่ 300,000 นิดๆเท่านั้นดูแชสซีเลยพูดอ่ะนะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะครับ ไม่มีผุไม่มีก่อนเลย พร้อมใช้งานนะคันนี้บอกเลยรถพร้อมนะครับมาดูภาษีนี่ภาษีตุลา68นะปลายปีหัวนี้เดือนตุลานะภาษีใช้งานยาวๆนะครับ หลังคาดูเลย สีสันสวยงามนะครับ ขอบตะเข็บรอยซีลเดิมเสาอากาศกลางด้านหน้านะโตโยต้าไฮลักรีโวได้อีพออีแหมรีโวรีโว <laughs> นี่งามอีหลีนะครับ300,000นิดๆนะคันนี้ผมบอกเลย300,000นิดๆเท่านั้นนะครับ ได้รีโวขับโกโก้ปี 17เนี่ยได้สีขาวยกสูงโรงงานล้อแม็กยังรอ บอกเลยนะมานะครับ มืดแล้ว นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราให้ดูให้ชมนะ มากันใหม่มาสดๆร้อนๆเราก็ให้ดูให้ชมเลยนะ ย้ำกันอีกครั้งสำหรับคันนี้ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อโตโยต้าไฮลักรีโวตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.4 ปี 2017 นะคันนี้ปี 2017 เลย ราคา 300,000 นิดๆนะ 300,000 นิดๆเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 095-669-8777 095-669-8777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ